ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ทำงานก่อสร้างพระพุทธรูปนะครับ สมเด็จพระพุทธโคดมบรมบารมีนะครับ นี่ ที่วัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับ ย่านยุงกัดบ่ คือปิดให้ได้เยอะนี่ เป็นหยังคือปล่อยให้สนิมกัดเหล็กอยู่นี่หือ
จังว่า
โอ้ย
โหดแล้ว
มันถืกฝนบ่หือ
ถืกฝน
ถืกน้ำฝนบ่ สนิมกับเหล็กเป็นของคู่กัน เอา นะครับ สนิมในใจก็เหมือนกันนะครับ
เฝ้าเล็งเล็ง
เดี๋ยวว่าเฝ้าเล็งครับ นี่นะครับ วิศวกรออกแบบหลักนะครับนี่
เล็งเอา
นะครับ
เล็งเล็ง
ว่าอย่าเพิ่งลงมาสิ ไปถ่ายรูปอยู่ได้ยังนี่ เมาขี้มือซื้อเตียง เสียดายนะครับ วันนี้ไม่ได้มาถ่ายรูปแต่เช้านะ มาตอนเย็นๆ นะครับ ครูบาอาจารย์ที่เป็นคณะช่างวัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับเนี่ย โอ้ย อันช่วงนี้เฮ็ดงานช่วงใดครับนี่ เฮ็ดอีหยังนี่ช่วงนี้ถามเนี่ยนี่
เสริม
เสริม
เสริมเหล็ก
เสริมเหล็ก เสริมหม่องใดเนี่ยบาดนี้
เป็นช่วง เป็นช่อง เป็นช่อง
นะครับ
ต้องเสริมเหล็กสอง
นี่นะครับนี่
ใส่เหล็ก
ตึกสอง ตึก สตง. ก็นี้นะครับนี่ ไปดูมาแล้วนะครับ <laughs> เสริมเหล็กหม่องใด
เป็นช่วง เป็นช่วงระหว่างกลาง
ตัวใดที่บ่ทันได้แน่นบ่ คือจั่งพระหัตถ์จั่งซี้บ่
เสริมมันเข้าไป
เสริมเข้าไปเลย
มันคือกันกับ
อู้ คือแน่นหนาคักแท้เหล็ก นะครับ
ข้อกับตัวนี่อยากใกล้ๆ
เดี๋ยวขออนุญาตไปดูข้างบนนะครับ อยากให้ดูความแน่นหนาของเหล็กนะครับ เด้อนะครับ ไม่รู้จะเดินขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ โอ้ นี่นะครับนี่ อยากให้เห็นความแน่นหนาของเหล็กที่สร้างพุทธรูปนะครับ แน่นเอียดเลยนะครับนี่ แทบจะเอามือสอดเข้าไปไม่ได้เลยนะครับ เด้อนะครับ เพื่อความมั่นคงถาวรนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาพร้อมด้วยหัวหน้าช่างนะครับ ผู้ออกแบบนะครับ มหาเล็กนะครับ ก็เลยสร้างให้แบบมั่นคงถาวรนะครับ ส่วนครูบาอาจารย์นี่เป็นผู้ทำงานนะครับ นี่ ช่างเชื่อมนะครับ โอ้ย นะครับ ลงทุนเป็นพิเศษจริงๆ นะครับ ปกติยิ่งเป็นคนแพ้ที่สูงอยู่ด้วยนะครับนี่ โอ้ย ทำไมขึ้นมาข้างบนนี่มันเย็นเหลือเกินนะครับ นี่นะครับ ช่างรับเหมาใหญ่นะครับ หลวงพ่อพระมหาวินัยนะครับเนี่ย หลังจากไปประกอบกิจการจนรวยแล้วนะครับ ก็เลยลามาบวชนะครับนี่ <laughs> พ่อแล้วกับเงินกับทองเนาะ เอาแต่บุญอย่างเดียวแล้วนะครับ นี่ทำงานฟรีนะครับ ทำงานถวายไว้ในบวรพุทธศาสนานะ ห้วย สิเอาแน่นส่ำใดก็เหล็กอยู่นี่ เอาจนมือย่อแหย่เขาบ่ได้หุ่นบ่ยัน โอ้ย นะครับ พูดนะครับ แน่นหนาถาวรเหลือเกินนะครับ เอา พระอาจารย์บัญชากับหลวงปู่สำลีนะครับนี่ นะครับ บวกอายุกันแล้วเกือบ 200 ปีนะครับ นะครับ ตายังดีอยู่นะครับ หลวงปู่สำลีนี่ 70 นะครับ 71 นะครับ พระอาจารย์บัญชานี่เพิ่งจะ 21 นะครับ <laughs> เออ นะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพให้ได้ดูนะครับ งานก่อสร้างนะครับ หลวงพ่อพระมหาวินัยนี่เพิ่งจะ 35 นะครับ <laughs> อย่าหันหน้ามาก็แล้วกันนะครับ <laughs> โอ้ย ถึกเซ็นเซอร์ซะเนาะบัด <laughs> โอ้ย เหล็กเด้อนั่น เหล็กเด้อนั่น โอ้ย มันจะมาสร้างอุบัติเหตุให้ทีมงานนะครับเนี่ย โอ้ย รอดไปแล้วนะครับนี่ เอาจนมือสอดเข้าไปบ่ได้บ่ครับยัน นี่นะครับ นี่เอาให้แน่นหนาถาวรเลยนะครับ เหล็กสองหรือเหล็กสี่ครับ อื่นเหล็กสองหุนบ่นี่ฮะ เหล็กสองหุน แล้วก็มีข้างในอีกด้วยนะครับนี่ เด้อนะครับ เอาให้แน่นหนาถาวรนะครับ นี่พระบาทนะครับนี่ ตรงพระบาทนะครับ ด้านในจะเป็นพุทธรูปองค์เก่านะครับ ซึ่งชำรุดนะครับ บรรจุไว้ในข้างในนี้นะครับนี่ วันนี้ลงทุนเป็นพิเศษนะครับ ตั้งแต่ถ่ายภาพมานะครับ ขึ้นมาด้านบนนี้นะครับนี่ คณะช่างมีหลายชั้นด้วยกันนะครับ นะครับ คนหน้าตาดีจะอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนพระจนๆ จะอยู่ด้านล่างนะครับ <laughs> ตอนบ่ได้ขึ้นมาคือบ่ว่าจังซี่เตียง บัดตาขึ้นมาเทิงคือว่าจังซี่เตียง นะครับ ช่างที่มีหน้าตาดีจะอยู่ด้านบนนะครับ ช่างจนๆ จะอยู่ด้านล่างนะครับ โอ้ นะครับ คงไม่เสร็จง่ายนะครับนี่ อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของครูบาอาจารย์นะครับ พระภิกษุสงฆ์ที่เป็นช่างวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มีฝีมือตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาสญาติโยมนู่นนะครับ พอบวชเข้ามาก็เอาฝีมือมาด้วยนะครับ แต่ละรูปแต่ละองค์จิตอาสานะครับ ทำงานถวายวัดวาพระศาสนานะครับ อุรังทัตตวาสุขังเสตินะครับ มอบกายถวายชีวิตนะครับ บวชในบวรพุทธศาสนานะครับนี่ เด้อนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็เลยนะครับ ให้ครูบาอาจารย์ที่ท่านมีฝีมือนะครับ สร้างสรรค์งานนะครับ พุทธศิลป์นะครับ สร้างพุทธรูปไว้เป็นพุทธบูชานะครับ เวลาญาติโยมเดินทางมาก็จะได้กราบไหว้บูชานะครับ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันนะครับ สมเด็จพระพุทธโคดมบรมบารมีนะครับ เด้อ ที่วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพานนี่นะครับ ไม่รู้ว่าออกพรรษานี้จะเสร็จหรือเปล่านะครับนี่ นะครับ ตอนแรกก็ว่าไม่กี่เดือนนะครับ แต่ดูแล้วงานจะยาวไปเรื่อยนะครับนี่ โอ้ย เนาะครับเนาะ นี่นะครับนี่ แทบจะเอามือเข้าไปไม่ได้เลยนะครับนี่ ใส่หนาคือกันเบิดบ่ครับ หรือเป็นบางหม่องนี่
เป็นบางหม่องครับผม
หม่องนี้รับน้ำหนักหลายบ่ฮึ จะว่าใส่หลายนี่ฮึ สิแม่นล่ะติ <laughs> โอ้ นะครับนี่ อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับนี่ ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มีหลายแผนกนะครับ ผู้ใดถนัดในงานช่างก็มาช่วยงานช่างนะครับ ทางห้องกรรมฐานก็กำลังแผ่เมตตานะครับ หลังจากเดินจงกรมนั่งสมาธิมาตลอดทั้งวันนะครับ ในช่วงเย็นนะครับนี่ แผ่เมตตานะครับ หลังจากเดินจงกรมนั่งสมาธิเสร็จเรียบร้อยก็แผ่เมตตานะครับ พักนะครับ ไปสรงน้ำแล้วก็เตรียมตัวมาทำวัตรสวดมนต์นะครับ ส่วนครูบาอาจารย์ที่เป็นช่างนี่ไม่มีเวลานะครับ 24 ชั่วโมงนะครับ นี่ทำงานนะครับ หรือพักเวลาใดล่ะนี่ แล้วแต่บ่ครับ นะครับ ทำงานตลอดเวลาที่ฝนไม่ตกนะครับ <laughs> ถ้าฝนตกก็เลิกตามเหตุนะครับนี่ <laughs> ไม่จำกัดอายุด้วยนะครับ เด้อนะครับนี่ นะครับ โฟร์แมนนะครับ อยู่ด้านล่างนู่นนะครับนี่ <laughs> มื้อใดหลวงปู่มันสิมาครับ 20 เดือนนี้บ่ โอ้ อีกนานนะครับ เดี๋ยวหัวหน้าช่างนะครับ พระครูสุนทรสุตตานุกูลนะครับ รองเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ไปทำหน้าที่แทนพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ปฏิบัติธรรมกรรมฐานอบรมอยู่ที่วัดมหาธาตุนู่นนะครับ ประมาณวันที่ 20 นะครับ จะได้กลับมานะครับ ติดต่อบ่ได้เลย โอ้ย ใส่แต่พลังจิตเบิ่งกันเนาะ นะครับ โอ้ย อยู่วัดมหาธาตุกับลูกศิษย์หลายรูปอยู่แม่นบ่ มหาโอกับมหาหยังก็ลืมไปเด้ ธนวัฒน์เนาะ นะครับ เป็นลูกศิษย์ลูกหาไปเรียนหนังสืออยู่ที่นู่นนะครับ สองรูปนะครับ รูปหนึ่งสอบได้ประโยค 9 แล้วนะครับ มหาธนวัฒน์ จารุวัณโณนะครับ มหาอภิสิทธิ์ อธิมุตโตนะครับ กำลังนะครับ กำลังเลื่อยนะครับ กำลังจะได้นะครับนี่ วันนี้ลงทุนมากเป็นพิเศษนะครับ ขึ้นมาถ่ายด้านบนนะครับ เด้อ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าตรงไหนที่รับน้ำหนักมากๆ นี่จะเสริมให้ดี เหล็กนี่แน่นหนาถาวรเป็นพิเศษนะครับนี่ นี่นะครับนี่ ตรงพระบาท ตรงพระชานุนะครับ เวลาเรียกชื่อแล้วไม่ค่อยถูกนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ ราชาศัพท์นี่ค่อนข้างจะหายไปหมดแล้วนะครับ พอไปถ่ายโรงครัวแล้วลืมราชาศัพท์หมดเลยนะครับ ได้แต่พริกกับแกงนะครับนี่ เด้อ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ